กลางเหรียญเป็นภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกันเช่นเคย วันนี้มีเหรียญปีพ.ศ. 2539 นะครับ เป็นเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาทนะครับตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะ เริ่มหายากแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่9วงขอบเหรียญด้านนอกนะครับเป็นเฟืองจักรหยาบนะผู้ชมนะ นะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับ50 ปีนะ ฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปี กาญจนาภิเษก9 มิถุนายน 2520 อาจารย์ก็ดูผู้ชมนะเฮ้ย ตามองไม่ก็เห็นแล้วแกแล้วเนี่ยนะผู้ชมอย่าว่ากันอย่าว่ากันได้อ่านใหม่นะ เห็นไหมอ่านมาดีกว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปี กาญจนาภิเษกนะ9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทย5 บาท ก็ดีหน่อยนะผู้ชมนะ อย่าว่ากันแก่แล้วหลงหลงลืมลืมอ่านก็สายตาไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> อย่าว่ากันนี่ยังใส่แว่นอยู่นะผู้ชม ไม่ ยังไงอ่ะ อยากให้เห็นหน้าเหมือนกันนะหน้าไม่หล่อก็เลยไม่อยากให้เห็น <laughs> อย่าว่ากันนะก็เลยให้เห็นแต่เหรียญแล้วก็มือแค่นั้นแหละผู้ชมอย่าว่ากันอย่าว่ากัน โอเคนะครับอย่าว่ากัน แค่นี้นะ หน้าตาไม่สำคัญนะผู้ชมนะ โอเคโอเคครับเหรียญนี้ผ่านไปก่อนนะครับผู้ชมนะ นี่คือที่นำเสนอไปนี่ครับเป็นเหรียญ แบบ ธรรมดาทั่วไปนะผู้ชมนะ เหรียญที่มีผมแยกไปตรงนี้ก่อนนะผู้ชมนะเดี๋ยวจะมั่วกัน เหรียญที่นำเสนอนะผู้ชมนะให้สังเกตตรงนี้อย่างเดียวนะผู้ชมนะ สังเกตตรงด้านหลังนะ จะมีเส้นเงาซ้อนตรงนี้ผู้ชมนะเงาซ้อนขึ้นเนี่ย สองด้านด้วยนะผู้ชมนะ สังเกตตรงนี้อย่างเดียวนะผู้ชมนะไม่ต้อง ที่อื่นไม่ต้องนะ ง่ายง่ายเหรียญนี้ง่าย นะครับ นี่คือเหรียญปกติธรรมดาทั่วไปไม่มีนะผู้ชมนะ ไม่มี ไม่มีนะครับผ่านไปก่อนนะผู้ชมนะ เหรียญที่3ก็ ไม่มีผู้ชมไม่เหมือนกัน เหรียญ5บาทของกาญจนาภิเษกนะผู้ชมนะเหรียญ5บาทนะ จะเปรียบเทียบได้ง่ายนะผู้ชมนะ เหรียญ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะผู้ชมนะ เหรียญนี้คือเป็นเหรียญ1บาท กาญจนาเหมือนกันผู้ชมนะ ครับถ้าใคร มีเงาซ้อนแบบนี้ครับ ถ้าเหรียญของใครครับมีเงาซ้อนอย่างนี้นะผู้ชมนะ ติดต่อมาได้เลยนะผู้ชมนะติดต่อมาได้เลย นะครับ เงาซ้อนอย่างเงี้ยผู้ชม นะครับ แต่จะต้องเป็นเหรียญ5บาทนะผู้ชมนะเหรียญ5บาท นะครับ เหรียญ5บาทกาญจนานะ ผมคิดว่าไม่มีนะผู้ชมนะหายากนะ เท่าที่หาดูนะผู้ชมนะไม่มีเลยถ้าใครมีนะครับถ้าใครมี ติดต่อมาได้เลยนะครับผู้ชมนะติดต่อมาได้เลย เรามาเข้าเรื่องดีกว่า นี่โอเคเหรียญที่2ที่3โอเคไปแล้วนะขอผ่านดี นี่ ผู้ชม เส้นนี้ก็ไม่มีเหมือนกันผู้ชมไม่มี ขอผ่านไม่มี นี่ก็ไม่มีผู้ชม นะครับไม่มีเส้นเหมือนกันผู้ชมนะ ไม่มีเหมือนกัน นะครับไม่มีเลยทั้งสองด้าน เรามาดูเหรียญที่มีราคาแพงนะผู้ชมนะดูนะเหรียญที่มีราคาแพงเดี๋ยวผมตรวจเช็คสักพักนึง แป๊บนึงผู้ชม ผมเอากล้องส่องดูก่อน เจอแล้ว
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าผู้ชมเบื่อละ เหรียญที่มีราคาแพง
ผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับ ดูเลยครับผู้ชม นี่ผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับอักษรนี่ไม่ใช่อักษรนะผู้ชมนี่ครับเงาซ้อนผู้ชมนะเงาซ้อน ชัดนะครับ ซ้อนออกมาคล้ายเป็นเงานะผู้ชมนะเงาออกมาเนี่ยเป็นขีดจะมีอยู่สองเส้นนะผู้ชมนะสังเกตดีๆนะ จะมีเงาซ้อนจะมีสองขีด นี่ผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหชัดนะนี่ โอ้นี่ชัดเลยชัดเลยชัดเลยผู้ชมนี่ นี่ครับลองส่องด้านนี้ดูดิ นี่ เห็นไหมเห็นไหมผู้ชม ใครมีแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับให้ราคาสูงนะครับ ยิ่งอักษรซ้อนตรงนี้ด้วยนะผู้ชมนะถ้ามีนะ ถ้ามีนะซ้อนนะโอ้โห ให้ราคาพิเศษ ราคาพิเศษ ดู ให้ดีนะครับใครไม่อยากเก็บแล้วนะใครไม่อยากเก็บ ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนี่เดี๋ยว ยังทานเท่านี้ ซึ่งเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปจะไม่มีนะผู้ชมนะจะไม่มีนะ จะไม่มีครับผู้ชมไม่มี เหรียญที่มีเห็นไหมครับ นี่ นะครับ ไม่มีไหมโล่งผู้ชมโล่งโล่ง ด้านนี้รู้สึกเนี่ยรู้สึกจะเงา นี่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 ผู้ชมเห็นไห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 มครับนี่นี่นี่ด้านนี้ ปกติทั่วไปเห็นไหมคุณผู้ชม โล่งโล่ง ดูเหรียญ นี่ เห็นชัดเลยผู้ชมนี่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 โอ้โหเนี่ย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 เห็นเลยนี่นี่โอ้ย ดูครับดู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 ก่อนดูก่อนนี่นี่นี่ โอ้โหหายากนะผู้ชมนะหายาก ใครมีนะครับ ถ้ามีอยู่สภาพ UNC อย่างนี้นะครับ UNC อย่างนี้นะครับโอ้โห ติดต่อมาได้เลยครับติดต่อมาได้เลย ให้ราคาพิเศษ ให้ราคาพิเศษนะ ครับ นะครับให้ราคาพิเศษนะครับ UNC ไม่ผ่านการใช้ โอ้โห ครับ ครับผู้ชมเห็นไหม นี่เห็นชัดเลยนะผู้ชม